กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม FC Mobile กับผมลูกพี่เมฆครับ วันนี้เรามาถึงตำแหน่ง CM หรือว่ากองกลางกันแล้วนะครับสำหรับ Tier List ที่เราจัดทำขึ้นมา ถ้าผมจะบอกว่า Tier List CM เนี่ยไม่มี Tier S เลยจะได้ไหมครับ <laughs> แต่เราไปดูกันดีกว่าครับว่าวันนี้ CM ผมจัดตัวไหนไว้ tier อะไรกันบ้างครับ ไปเลยครับ อย่างที่ผมเกริ่นไปในช่วงต้นนะครับว่าทำไมผมถึงมองว่า มันไม่ควรที่จะมี Tier S เลย 1 คือสำคัญมากครับ แต่ละคนเนี่ยมันเล่นไม่เหมือนกันเลยครับ ในตำแหน่งกองกลาง บางคนเนี่ยชอบส่งบอลต่อบอลใช่ไหมครับ บางคนเนี่ยชอบที่จะเล่นกองกลางเพื่อที่จะส่งให้ริมเส้นเท่านั้น บางคนชอบยิงหน้ากรอบเขตโทษ บางคนชอบให้กองกลางเติมเข้ามาในกรอบเขตโทษเพื่อยิง มันเลยมองยากมากครับว่าแต่ละตัวเนี่ยตัวไหนมันดีกว่ากัน นะครับ ถ้าเทียบเรื่องค่าพลังอ่ะผมมองว่าหลาย ๆ ตัวน่าจะอยู่ใน Tier S สบายๆ แต่ว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ เพราะผมเองเนี่ยก็ทำ tier list มา 3 tier คือ S A B ผมก็จำเป็นจริง ๆ ที่จะต้องใส่ตัวที่คิดว่าดีที่สุดในสายตาของผมแล้วกันนะครับ เช่นเคยเลย ตามเหตุผลส่วนตัวเท่านั้น ใครชอบไม่ชอบอันนี้แล้วแต่เลยนะครับ ไปดูกันดีกว่าครับสำหรับ Tier S ตัวแรกครับ ตัวแรกและอาจจะเป็นตัวเดียวนะครับ เท่าที่ผมเคยเจอมาแล้วรู้สึกว่ามันดีที่สุดแล้ว แล้วก็เล่นเองด้วยนะครับ นั่นก็คือโทนี่โครสผมรู้สึกว่าโทนี่โครสอ่ะ มัน จุดอ่อนน้อยครับ จุดอ่อนของเขาคือ stamina ที่อาจจะดูน้อยกว่าตัวอื่น วิ่งได้ไม่เต็มเกมถ้าใครเล่น pressing นะครับ แต่โดยส่วนตัวของผมแล้วเนี่ย ผมไม่ได้เล่น pressing ใครที่เล่นดักบอลเล่นยืนตำแหน่งอ่ะผมว่าโทนี่โครสตอบโจทย์มาก เพราะมันไม่จำเป็นต้องวิ่งครับ มันยืนดักอ่านแบบง่ายๆก็โอเคแล้ว จุดเด่นของเขามี 3 อย่างที่เด่นจริงๆ การส่งบอลครับ บอลสั้นบอลยาวบอลโยนได้หมด โดยเฉพาะบอลแนวลึกที่เปิดตักข้ามหัวของฝั่งตรงข้ามไป ยอดเยี่ยมมาก ยิงหน้ากรอบเขตโทษครับ ได้ทั้งเท้าซ้ายและเท้าขวา คมด้วยกันทั้งคู่นะครับ อันที่ 3 ก็คือการยืนตำแหน่งของเขาครับ เรื่องการเล่นเกมรุกก็จะยืนประคองเพื่อหาพื้นที่จ่ายบอลให้เพื่อน แทงทะลุช่อง เปิดบอลแนวลึกอะไรพวกนี้เขาเล่นได้ดีมากนะครับ อันนี้เล่นด้วยตัวเองมาด้วย แล้วก็เจอฝั่งตรงข้ามยิงบ่อยพอสมควร ถ้าไปเทียบกับค่าพลังตัวอื่น ค่าพลังตัวอื่นอาจจะเยอะกว่านะครับ ผมยกตัวอย่างเช่นรุกุลิต แต่ผมบอกตรงๆว่ารุกุลิตคงอยู่ Tier S สำหรับผมไม่ได้นะครับ ตัวนี้ครับโทนี่โครส Tier S ตัวแรกครับ ตัวต่อไปที่ผมยังรู้สึกว่าให้ Tier S เขาได้นะครับ เล่นได้โอเค มีความแข็งแกร่ง ยิงได้ 2 เท้าส่งบอลพอใช้ได้นะครับ แล้วก็เติมเข้าไปในกรอบเขตโทษ เล่นลูกกลางอากาศได้นั่นก็คือทางด้านของโซคราเตสครับ ตัวนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งตัวที่จริงๆเล่นได้ทั้ง CM และ CAM นะครับ ตอบโจทย์ทั้งคู่Work rate อาจจะไม่ได้แบบเหมาะกับทางด้านของกองกลางเท่าไหร่ เพราะว่าเกมรับเขาเล่นไม่ค่อยได้นะครับ แต่ว่าเรื่องเกมรุก ถ้าท่านผู้ชมอยากได้เกมรุกแบบจ๋าๆ ตัวนี้จ๋ากว่าโทนี่โครสอีกนะครับ เติมเข้ากรอบเขตโทษได้เลย เล่นลูกกลางอากาศได้ยิงคมกว่าโทนี่โครสยิงแรงกว่าโทนี่โครสนะครับ ผมมองว่าเล่นได้ตัวนี้อยู่ tier S เหมือนกันนะครับ AI ก็ถือว่าโอเคนะ เอาเป็นว่า tier S เนี่ยผมให้อยู่แค่ 2 ตัวนี้เท่านั้นแล้วกันนะครับ อาจจะไม่เหมือน tier list ของคนอื่นนะ แต่ผมรู้สึกว่า มันไม่ค่อยมีตัวไหนที่แบกแดนกลางได้เลยในซีซั่นนี้ จริงๆ ผมไม่อยากใส่ tier S ด้วยซ้ำไปครับ แต่ผมมองว่าถ้าจะ tier S ก็ขอไป 2 ตัวนี้แล้วกัน เพราะว่าผมคิดว่าประสบการณ์จากที่ผมเจอแล้วก็ผมเล่นมา 2 ตัวนี้ถือว่าเป็นอะไรที่อันตรายที่สุด tier A ตัวแรกครับ ผมว่าเดี๋ยวดราม่ากันอีก ผมให้รูทกุลลิตครับรูทกุลลิตเนี่ยค่าพลังดีรูปร่างดี OVR เยอะ แต่ AI ไม่ได้เรื่องครับตัวนี้ AI ไม่ได้เรื่องดูแบบไร้ตัวตนในสนามนะครับ และที่สำคัญคือราคาเขาแพงด้วยนะท่านผู้ชมอ่ะตอนนี้ราคามันลงมาแล้วแหละใครที่อยากซื้อก็ลุยกันได้นะครับ หรือผมเห็นหลายๆคนบอกว่าพี่มันปรับ AI ใหม่แล้วนะ มันดีขึ้นแล้วนะครับ มันเริ่มมีตัวตนแล้ว อันเนี้ยผมไม่รู้เพราะผมไม่ได้เล่นเองแล้วก็ไม่ทราบนะครับ แต่ตอนที่ผมซื้อมาเล่น ตอนที่ผมเจอบ่อยๆเนี่ย ผมมองว่าเขาไม่ได้น่ากลัวเหมือนตัว 97 นะครับ ผมว่าตัว 97 น่าจะโหดกว่าด้วยซ้ำไปสำหรับรูทกุลลิตนะครับ ตัวเขาไม่ค่อยเหมาะกับเล่น CM เท่าไหร่ เล่น CAM เล่นกองหน้าผมคิดว่าน่าจะดีกว่า เกมรุกตัวนี้ดีครับ แต่เกมรับเฉยๆ ส่งบอลยิง เลี้ยง โอเคครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยตอนที่ผมเล่นเลี้ยงบอลแล้วโดนปะทะ โดนตัวเล็กชน หรือว่าโดนเข้าบอลแบบที่ตัว 97 โดนอะบอลกระเด็นออกจากเท้า เยอะมากและความแข็งแกร่งหายไปหมด ผมว่าอยู่ที่ tier A พอ ตัวต่อไปครับ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมเคยใช้เอง จุดอ่อนเดียวของเขาก็คือ เรื่องของ stamina เช่นเดียวกันครับ แล้วก็ตัวเขาครองบอลดี แต่โดนชนก็แอบมีเซมีอะไรบ้างนะครับ ส่งบอลดีครับ เป็นเรื่องเด่นของเขาแล้วก็เลี้ยงบอลได้ดี นั่นก็คือซินาดีนซีดานนั่นเองนะครับ อยู่ tier A เพราะว่าอะไรจริงๆ อยู่ tier S ก็ได้อะถ้าใครจะให้ tier S ผมว่าก็อยู่ใน tier S ได้นะครับ ผมว่าดีกว่ากุลลิตด้วยซ้ำไป ผมคิดว่าตัวเขาไม่ค่อยเหมาะกับการเล่นใน meta ปัจจุบันสักเท่าไหร่ครับ มันมีความเลี้ยงดีแต่มันดู slow life นิดนึง มันดู slow life แล้วก็การยืนตำแหน่งของเขาเนี่ยไม่ค่อยยืนเพื่อปั้นเพื่อนอะมักจะยืนเพื่อเอาบอลไปแล้วก็ไปเล่นต่อเอง แบบเลี้ยงเก่งๆค่ะที่ชอบแบบ step skill เลี้ยงยึกไปยึกมา ผมว่าซีดานโอเค เก่งเลยครับ tier S ได้แต่ผมจะให้แค่ A ตัวต่อไปครับ จริงๆก็ค่อนข้างที่จะคล้ายๆกับโทนี่โครสนะนั่นก็คือเควินเดอบรอยครับ ตัวนี้เลี้ยงบอลดีกว่าโทนี่โครสแต่ว่าด้วย work rate เขาเนี่ย มักจะเติมเกมขึ้นมาอยู่หน้ากรอบเขตโทษบ่อยมากๆ เกมรับแกก็เลยไม่ค่อยเอาไหนเท่าไหร่นะครับ แต่ยิงดีจ่ายบอลดี แล้วก็เปิดบอลก็ได้ด้วยนะครับ แต่จุดที่ผม เลือกให้เขามาอยู่ tier A เพราะว่าการบังคับครับ ตัวเควินเดอบรอยเนี่ยตัวมันค่อนข้างแข็งๆอ่ะผมว่ามันไม่ค่อยพริ้วเท่าไหร่ มันแข็งๆไม่เหมือนโทนี่โครสนะโทนี่โครสมันยังพลิกบอลอะไรง่ายหน่อยนะครับ ใครที่บังคับแกได้แบบเซียนๆผมคิดว่าน่าจะอยู่ได้ tier S เหมือนกันสำหรับทางด้านของเควินเดอบรอยนะ ตัวต่อไปมาดูตัว OVR สูงบ้างครับ ตัวนี้เหมาะกับคนที่ชอบเล่นบอลชิ่ง แล้วก็ครองบอลนิดหน่อยแล้วปล่อย AI เข้ากรอบเขตโทษเองหรือว่าหาตำแหน่งเองนะครับแฟรงค์ไรกาตัวนี้ครองบอลดีพริ้วด้วย แม้ว่าดูแล้วเนี่ยเขาเหมือนจะเป็นผู้เล่นเกมรับ แต่ว่าเขาวิ่งขึ้นวิ่งลงได้แบบ ชาญฉลาดมากๆนะครับ หาช่องหาพื้นที่ดีจริงๆสำหรับไรกาตัวนี้ โดยเฉพาะการสอดเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วเล่นลูกกลางอากาศ เล่นได้ดีเลยครับ ถ้าใครชอบแบบไม่ต้องครองบอลเยอะไม่ต้องยิงหน้ากรอบเขตโทษเยอะเน้นไปการทำเกมสวยงามแล้วเข้าไปจบในกรอบเขตโทษไรกาดน่าสนใจนะครับ ตัวต่อไปผมใช้อยู่ครับกองกลางตัวพลังงานราคาถูกมากครับ แล้วก็เล่นได้ดีเทียบเท่ากับพวกแบบตัวที่วิ่งจัดๆอย่างไรกาดตัวที่ สามารถครองบอลหน้ากรอบเขตโทษยิงหน้ากรอบเขตโทษได้ดี แล้วก็เล่นเกมรับได้ด้วยนะครับ นั่นก็คือมาคิซิโอครับ ตัวนี้เนี่ย ครองบอลดีพริ้ว ยิงเท้าซ้ายก็โอเคนะครับ แม้ว่าเท้าซ้ายเขาจะ 4 ส่งบอลธรรมดาธรรมดาครับ แต่ว่าวิ่งขึ้นวิ่งลง AI ถือว่ายอดเยี่ยมครับ เป็นตัวหนึ่งที่ถ้าใครเพิ่งเริ่มเล่นหรือไม่มีทุนหนาเนี่ยมาคิซิโอน่าเล่นมากๆครับ ตัวต่อไปครับเป็นสไตล์เดียวกับมาคิซิโอเลยครับ วิ่งขึ้นวิ่งลงได้ดีเล่นเกมรับได้ยอดเยี่ยมด้วย เผลอๆจะดีกว่าด้วยนะครับเกมรับ แต่ว่าสิ่งที่ดีกว่าของเขาจริงๆ ก็คือความพริ้วและการจบสกอร์ในกรอบเขตโทษครับ นั่นก็คือทางด้านของบาเลล่านั่นเองนะครับ ตัวเล็กกว่านะครับ จุดอ่อนคือตัวเล็กกว่านะครับ แต่ว่าปะทะได้ยอดเยี่ยมไม่ได้เสียเปรียบฝั่งตรงข้ามเพราะ balance เขาดี จบสกอร์ดีเล่น skill แล้วพริ้วมากๆครับ ตัวสุดท้ายใน Tier A ครับ นั่นก็คือจูดเบลลิงแฮมครับจูดเบลลิงแฮมมีความแข็งแกร่งสูงมากๆครับสำหรับรูปร่างเขาแล้วก็ค่าพลังนะครับ แม้ว่าตัวจะใหญ่จะสูงแต่เลี้ยงบอลดีครองบอลดีมาก การจบสกอร์ถือว่าพอใช้ได้ครับ เท้าขวาแต่เท้าซ้ายนี่ก็เฉยๆนะครับ อยู่ที่มุมและความแรงที่เราบังคับด้วย วิ่งขึ้นวิ่งลงได้ครับ เล่นเกมรับพอใช้ได้ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่สามารถสร้าง balance เกมให้ได้ ถ้าให้ผมเลือกใน Tier A ทั้งหมด 2 ตัวนะครับ ในความคุ้มค่านั้นเฉพาะ Tier A นะ ผมว่าจูดเบลลิงแฮมกับไรการ์ดน่าสนใจครับ เอาแค่ balance เกมได้อะไรได้อย่างนี้นะ มาดูที่ tier B นะครับ tier B ตัวแรกของผมจริงๆก็ถือเป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมชอบมากๆเลยด้วยนะครับ แต่มันติดเรื่องของเท้าที่ผมว่า EA ควรปรับได้แล้วนะครับบรูโน่ เฟอร์นันส์ครับหรือบรูโน่ เฟอร์นันเดสกัปตันผีแดงของเรานั่นเองครับ เท้าซ้าย 3 ผมว่ามันค่อนข้างใจร้ายกับบรูโน่มากเกินไปนะ เพราะเขาก็ใช้เท้าซ้ายส่งเท้าซ้ายยิงบ่อยครั้งอยู่พอสมควรแล้วก็ไม่ได้แย่ถึงขนาดจะเป็น 3 นะ วิธีการวิ่งเขาดีมากครับสำหรับ AI ในการหาพื้นที่เพื่อที่จะ support เพื่อน เพื่อที่จะหาช่องในการแทงทะลุช่องไป โดยเฉพาะใน Manager เนี่ยถือว่าตอบโจทย์และเก่งมากๆนะครับ มันเสียเรื่องเดียวจริงๆก็คือเท้าซ้ายที่มันไม่สามารถยิงหน้ากรอบเขตโทษได้เลย ยิงก็คือลั่นก็ออก แล้วก็ส่งบอลไกลๆด้วยเท้าซ้ายก็มีเป๋นะครับ ตัวต่อไปครับเป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมมาอยู่ tier B เพราะว่าจริงๆแล้วแกเป็นตัวเล่นเกมรับครับ นั่นก็คือแพทริก วิเอราถามว่าเล่นเกมรับมันไม่ดียังไงมาถึง B ก็เพราะว่ามันชอบเติมไปเล่นเกมรุกทั้งที่มันไม่ควรจะเติมนั่นแหละครับ มันควรจะเล่นเกมรับเฉยๆ ธรรมดาธรรมดาเติมบ้างบางจังหวะแต่นี่พวกเติมรัวๆเลย จริงๆ ในส่วนของกองกลางมีตัวเลือกให้เลือกอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับท่านผู้ชมตัวที่ผมยังไม่ได้เอาเข้ามาอย่างทางด้านของยายาตูเร่ตัวใหม่ก็ยังไม่ได้เอาเข้ามานะครับฟาเบียลูอิสก็ยังไม่ได้เอาเข้ามา มีตัวอย่างบัลลักที่ไม่ได้เอาเข้ามาใน tier list ซึ่งตัวพวกนี้เนี่ยผมไม่ได้เห็นแล้วก็ยังไม่ได้ลองกับตัวเอง เพราะฉะนั้นผมจะจำ tier list ไม่ได้นะครับจะจำว่ามันเล่นยังไงไม่ได้ทำไม่ได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยมีตัวไหนตัวอื่นน่าสนใจพิมพ์คอมเมนต์ได้เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ